เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ปัญหานี้เป็นปัญหาในเรื่องของการต่อเติมหลังคาของตัวบ้านนั่นเอง เห็นไหมพี่เชื่อนะครับว่าในนี้มีใครหลายๆคนนะ ในการปรับปรุงบ้านถูกไหมเราต้องยื่นโน้นยื่นนี่ยื่นด้านหน้ายื่นด้านหลังยื่นด้านข้างเนี่ยนะครับ แต่มาดูเคสบ้านหลังนี้กันนะครับว่าเขายื่นหลังคามาด้านหน้า ทุกคนลองดูนะในกรอบของผนังห้องตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นของใหม่นะ เห็นไหมแต่อะไรที่สำคัญก็คือข้างบ้านเขาก็ทำเหมือนกัน หลังนี้ก็ทำอันนี้ก็เป็นชุดเดียวกัน บ้านหลังนี้คือแนวเขตตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมหลังนี้ก็ต่อเติมเหมือนกัน หลังนี้ก็ยื่นเหมือนกัน สรุปแล้วทุกคนทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ใครนะ ช่างคนละคนกันใช่ไหมช่างคนละชุดกัน ปัญหาก็ออกมาคนละอย่างกัน ถ้าเจอช่างที่มีประสบการณ์มาก ก็ไม่เป็นไรครั้งเดียวก็จบ แต่ถ้าเจอช่างที่เออมีความสามารถในระดับหนึ่ง แต่อาจจะไม่ได้มีความชำนาญมาก ก็อาจจะเจอปัญหาหนักหน่อยนะครับ แต่ที่สำคัญทุกคนรู้ไหมคีย์ในการต่อเติมหลังคาด้านหน้าบ้าน เรามาดูวิเคราะห์รูปนี้กันเลยนะครับ ปัญหาในการต่อเติมด้านหน้าบ้านนะครับ ที่มีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องอะไรครับ องศาของ slope อ๋อคุณทิพย์นะครับเอาองศาก็มีส่วนครับ คือยังไงครับ คืออันนี้ที่ถามนี่คือนี่นะครับ เราดูภาพรวมเลยนะ ดูของคนอื่นเลยนะครับว่าอ่าองศาก็ถูกครับ ถูกเอ่อข้อหนึ่งถูกเหมือนกันนะครับ องศาคือเช็คก่อนว่าตัววัสดุของเราใช้วัสดุอะไร และเช็คความลาดเอียงของตัวหลังคาด้วยว่าหลังคาแต่ละประเภท slope หรือความลาดเอียงของแต่ละวัสดุไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราต้องดูด้วยนะว่ากระเบื้องอ่าหลังคาของเราเป็นแบบไหนของข้างบ้านเป็นแบบไหน ที่สำคัญนะครับที่พี่อยากจะบอกนะอ่าน้องแทมมี่นะครับรอยต่อระหว่างหลังคาอ่าก็มีส่วนก่อนที่จะเป็นรอยต่อระหว่างหลังคาก็คือเรื่องอะไรครับ คือเรื่องระดับของตัวหลังคานั่นเองถูกไหมถ้าเพื่อนทำระดับเท่านี้แล้วเราไปทำระดับที่ต่ำกว่า เห็นไหมมันก็จะเตี้ยกว่า และที่สำคัญก็คือจะเกิดช่องว่างของระดับหลังคาที่ไม่เท่ากันทำให้มันเป็นปัญหาเรื่องของน้ำฝนสาดหรือน้ำซึมลงมาที่ตัวผนังอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยจะมีผลสำคัญ ดังนั้นนะครับก่อนที่เราจะต่อเติมบ้านเนี่ยต้องเช็คในเรื่องของตัว slope หลังคาว่าไปในทิศทางทิศทางเดียวกับของเพื่อนไหมเพราะว่ายังไงครับถ้าเพื่อนทำ slope แบบนี้ใช่ไหมแล้วเราเราไปทำลาดเอียงแบบนี้เห็นไหมอ่าเดี๋ยวเขียนให้ง่ายคนละสีกันดีกว่า เพื่อนทำลาดเอียงแบบนี้แล้วเราไปทำลาดเอียงอีกแบบนึงความลาดเอียงของหลังคาไม่เท่ากัน มันก็จะเกิดตัว gap ว่างตรงนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมทำให้เป็นปัญหาในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ในเรื่องของน้ำฝนที่มันจะไหลแทรกเข้าไปเข้าไปในตัวผนังบ้านนั่นเอง แล้วยิ่งถ้าเราต่อเติมเป็นห้องที่เป็นห้องภายในด้วยใช่ไหมครับที่ไม่ได้เป็นห้องส่วนเปิดอะเห็นไหม เราก็ตีฝ้ามีฝ้ามีอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากให้แสงให้ อากาศให้ละอองฝนอะไรเข้ามาอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ต้องเช็คในเรื่องของระดับความสูงแล้วก็ความลาดเอียงของหลังคาแล้วก็ตัววัสดุของหลังคาด้วยนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อันนี้เป็นยังไงบ้างอันนี้นะครับเป็นตัวในเรื่องของการติดตั้งนะนะครับตัวนี้เป็นหลังคาตัวใหม่ ที่ติดตั้งของใหม่ใช่ไหมครับตัวนี้สามเหลี่ยมนี้เป็นของเดิมนะ ลองดูนะครับ อ่าอันต่อไป อันนี้ ลองดูนะครับ ทุกคนคิดว่า จากในรูปนี้นะ จุดไหน ที่ทำให้ เกิดการรั่วบ้าง จุดไหนของหลังคาที่ทำให้เกิดรอยรั่วบ้างครับทุกคนมาดูนะครับทีละจุดนะอันนี้สีน้ำตาลก็คือหลังคาของใหม่นะครับ หลังคาของเดิมคือตรงนี้กับตรงนี้นะครับมันเป็นมุมฉากอยู่นะ อันแรกเลยเราไล่ไปทีละข้อนะครับข้อหนึ่ง flashing นะครับตัวนี้เขาเรียกว่า flashing คือตัวปิดรอนหลังคาเหล็กรีดนั่นเอง ปกติแล้วนะครับถ้าจะให้สวยนะอันนี้เราไม่ได้พูดถึงปัญหาถ้าจะให้สวยควรที่จะ เป็นสีเดียวกับตัวหลังคาถูกไหมเวลาเรามองออกมาจากหน้าบ้านอ่ะยืนมองหน้าบ้านอ่ะไม่ใช่แบบเฮ้ย ไอ้ครอบมันคนละสีกันตัวหลังคาคนละสีทุกคนลองดูนะสังเกตง่ายๆเลยครับกระเบื้อง ซี แพ็ค ที่เขาเห็นกันทั่วๆไปที่เขาโฆษณาหรือบ้านใครก็ตามบ้านโครงการอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับกระเบื้องทุกประเภทนะ ยกตัวอย่างง่ายๆกระเบื้อง ซี แพ็ค แล้วกันเห็นไหมตัวกระเบื้องสีนี้หลังคาก็ต้องสีเดียวกันหลังคาสีแดงกระเบื้องหลังคาสีแดงตัวครอบหลังคาก็ต้องสีแดงฉะนั้น ตัวหลังคาเมทัลชีทก็เหมือนกันนะครับมันก็ต้องการความสวยงามเหมือนกันนะครับทุกคนเห็นไหมแปลว่า ช่างแบบเลือกผิดตั้งแต่ตอนแรกอ่ะคือไม่ใช่ว่าครอบหลังคาบางคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมว่าครอบหลังคาเฮ้ยครอบหลังคามีหลายสีด้วยเหรอใช่ครับจะบอกว่าใช่เลยนะว่าหลังคาเป็นสีอะไรครอบหลังคาก็สามารถทำได้หมดนะครับ หลังคาสีน้ำเงินตัวนี้สีน้ำเงินครอบหลังคาก็หามาสีน้ำเงินทำได้เหมือนกันแต่อยู่ที่ว่าเราอ่ะพูดคุยเราได้บอกช่างหรือเปล่านะครับว่าจะเอาสีเดียวกันอ่ะอ่าอันนี้ผิดไปแล้วอันแรกนะครับเพราะว่าเวลามองด้านหน้ามันดูตลกนะครับใช่ไหมหลังคาสีนึงแล้วมีแบบขาวๆขอบๆข้างๆเนี่ยแล้วแบบเออตัวเนี้ยไอตัวเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองก็คนละวัสดุกันอีกใช่ไหมเบอร์หนึ่งอ่ะมันออกผิวด้านๆหน่อย ดูเหมือนกับว่ามันจะมีความหนามากหน่อยใช่ไหมแต่ตัวเบอร์สองอ่ะออกแบบแววๆหน่อยเออไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูต่อนะข้อหนึ่ง ตัวสีของวัสดุคนละสีกันละ อันที่สองลักษณะของการครอบนะครับปกติแล้วอ่ะ ตัวครอบหลังคามันต้องพับ ตามรอนนะครับ นี่พับตามรอนแบบนี้นะตามรอนหลังคาเลยตรงที่ขอบตรงนี้นะครับเนี่ยตรงรอยตรงเนี้ย นะมันต้องครอบแบบนี้นะครับแล้วก็มา มาครอบตัวหลังคาแบบนี้เห็นไหม นะครับพับเก็บลงนั่นเองนะครับที่ปลาย นี่ที่ปลายตรงนี้เนาะ นะครับทุกคนเห็นภาพไหมครับเข้าใจนะทั้งสองด้านเลยนะครับก็คือเชื่อมหลังคาของเพื่อนบ้านด้วยนะครับแล้วก็มาเชื่อมตัวหลังคาของเราด้วยนั่นเองอันนี้เป็นวิธีถูกต้องแต่เห็นไหมทุกคนเห็นรูปหน้างานไหมเป็นไงครับแค่ตั้งแบนไว้เฉยๆอ่ะโอกาสที่น้ำมันจะ ผ่านเข้าไปอ่ะง่ายเลยเห็นไหมน้องน้ำชอบเลยอย่างนี้น้องน้ำยิ้มเลยนะครับถ้าเจอแบบนี้นะ นะครับ อันนี้เป็นข้อหนึ่งเห็นไหมทุกคนรู้ไหมครับ ในสี่ข้อนี้ มีโอกาสรั่วได้หมดทุกข้อเลยนะแค่ข้อเดียวเรายังรู้สึกว่ารู้สึกไม่ชอบไม่อยากให้มันเกิดเลยใช่ไหมรู้สึกแย่มากๆเลยแต่ถ้ามีสี่ข้อขนาดไหนครับ แล้วสี่ข้อนี้ มันก็สามารถรั่วได้พร้อมๆกันด้วยนะต่อไปข้อสอง ข้อสองก็เหมือนกับข้อหนึ่งเลย สีก็ควรจะใช้สีเดียวกัน และอีกอย่างหนึ่งทุกคนมองเห็นไหมว่า อันนี้นะครับเดี๋ยวพี่ชี้จุดให้ดู ดูจากมุมอันนี้อันแรกนะแล้วดูจากอันนี้เห็นไหม เหมือนกับว่าเขาไม่ได้พับขอบลงมาพับขอบลงมายังพอเหมือนกับว่าตัวแผ่นอ่ะมันไม่ได้ขนานกับตัวรอนอ่ะถูกไหมครับถ้าวิธีติดตั้งที่ที่เรียบร้อยที่สุดอ่ะก็คือตัวแผ่นมันต้องขนานกับตัวรอนของหลังคาด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้ เห็นไหม ขนานกับตัวรอนหลังคาไม่พอก็ต้องพับเก็บขอบ เหมือนแบบนี้ด้วยนะครับมันถึงจะเรียบร้อยก็คือน้ำโอกาสที่น้ำจาก ตัวแทรกเข้ามาน้องน้ำจะแทรกเข้ามาในนี้ไม่ได้เลยเพราะพื้นเราไม่มีพื้นที่ให้เพียงพอนะครับเราไม่ต้องการน้องน้ำแล้วอ่าก็เลยแบบนี้นะครับมันเลยเป็นวิธีที่มันกระชับที่สุดและ ป้องกันความเสี่ยงได้มากที่สุดนั่นเองครับแต่อีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ คือตัวขอบตรงนี้ครับทุกคนลองดูตรงนี้ให้ดีนะครับพอดีรูปมันเริ่มเล็กแล้ว ตรงขอบตรงนี้นะครับ ขอบสีเขียวตรงนี้ตัวขอบตัวที่พับขึ้นแบบนี้มันต้องเดี๋ยวว่าตรงนี้นะครับจะได้ชัดๆหน่อยตรงนี้เป็นตัวหลังคานะครับหลังคาตัวสีน้ำตาลตรงนี้นะตัวแฟลชชิ่งตัวตัวที่พี่วงกลมสีเขียวตรงนี้นะครับพอพับเสร็จเนี่ยมันต้องขึ้นมาด้านบนและต้องสอดเข้าไปใต้ตัวหลังคาด้วยนะครับ มันถึงจะดี พอน้ำที่หล่นลงมาตรงนี้ น้ำที่หล่นลงมาตัวสีเขียวเนี่ยมันจะไหลลงมาตรงนี้เห็นไหมมันจะไม่เข้าไป ด้านล่างนั่นเองนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ขอบ ขอบตัว ขอบที่เขาทำอยู่นี้นะครับเป็นสีอะไรดี อ่าสีแดงแล้วกันเห็นไหมถ้าดูจากรูปนะเขาแค่ปิดตรงนี้แค่ปิดเฉยๆเนี่ย โอกาสที่น้ำจะแทรกเข้าไปในขอบตรงนี้ มันก็ยังมีอยู่นั่นเองนะครับตรงนี้เป็นจุดที่สองแล้วนะอ่าต่อไปจุดที่สาม จุดที่สามของเดิมเป็นตัวรางน้ำนะครับเห็นไหมทุกคนตกใจไหมของเดิมเป็นตัวรางน้ำแต่ช่างเอาปูนไปปิดตัวรางน้ำเอาไว้ ไม่ให้น้ำจากหลังคาตัวนี้ไหลลงมาเห็นไหมเหมือนกับว่าเขาอยากจะให้น้ำไหลลงมาจากหลังคาเนี้ยแล้วไหลผ่านไปเลยเลยเอา เลยเอาปูนนะครับมาปิด ตรงรางน้ำให้มันเต็ม เห็นไหม ทุกคนคิดว่าเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราทำวิธีนี้ตรงนี้ก็เหมือนกันข้อสี่เห็นไหมปกติอ่ะ มีใคร ในนี้ ไม่รู้จักตัวตะเข้รางบ้างครับ น่าจะรู้จักกันทุกคนนะหรือหรือมีใครที่ เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วยังไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องบ้าน รู้จักตะเข้รางไหมครับมือใหม่ไม่รู้จักตะเข้รางนะครับโอเคครับตอนนี้รู้จักแล้วนะครับ โอเคครับเรียนรู้กันไปนะครับไม่เป็นไรนะทุกคนพื้นฐานอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าเราสามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันได้นะครับลองมาติดตามเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีสาระความรู้เพิ่มเติมให้เรื่อยๆแน่นอนนะครับหลังจากที่เอ่อเข้ามาติดตามในเพจของพี่สักประมาณหนึ่งปีคุณก็จะเก่งแน่นอนนะครับเอามาติดตามไลฟ์ทุกอาทิตย์นะตะเข้รางก็คือส่วนที่รองรับน้ำจากหลังคาสองจุดนะครับก็คือส่วนตรงนี้ ถ้าเราสังเกตดูตรงนี้เราลองไปดูนะครับหลังคา ที่มันมาชนกันแบบเป็นมุมฉากนะครับมันจะมีร่องตัวหลังคาอยู่ซึ่งร่องตัวหลังคาตรงนี้ มีเป็นตัว รางน้ำ อยู่นะครับเป็นร่องรางน้ำไว้เก็บขอบของตัวหลังคาที่มันมาแตะกันมันไม่ได้มาชนกันนะครับมันจะมีร่องอยู่นะตรงนี้นะครับเรียกว่าตะเข้รางตรงนี้ไว้รองรับตัวร่องน้ำตรงนี้นะครับเป็นตัวสันของหลังคาตัวริมในนั่นเองนะครับตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเคสของข้อสามกับข้อสี่เนี่ย เป็นเคสเดียวกันเลยนะครับก็คือช่างเอาปูนไปปิดเหมือนกัน เห็นไหมอันตรายไหมครับทุกคน มีใครเคยทำแบบนี้บ้างครับมีไหม ถ้ายังไม่มีพี่จะบอกว่าอย่าทำนะครับ เพราะว่า ปัญหามันไม่ได้จบอยู่แค่นี้ มันเป็นการสร้างปัญหาต่อไปอีก นะครับ บอกได้เลยนะถ้าช่างแนะนำวิธีแบบนี้ ให้พยายามหลีกเลี่ยงอย่าทำเด็ดขาดเพราะว่าอะไร มันเป็นการ เพิ่มน้ำหนักให้กับตัวรางน้ำนั่นเองและ เป็นการเพิ่มปัญหา ชิ้นต่อไปให้กับให้กับเจ้าของบ้านนะครับเจ้าให้กับครั้งต่อไปกับเจ้าของบ้านทุกคนรู้ไหมครับว่าพอเราทำแบบนี้ โอกาสที่พอปูนไปปิดแบบนี้นะครับโอกาสที่ตัว อันนี้ตัวรางน้ำนะ พอเราปูนปูนไปปิดเนี่ย คือตัวตัวคอนกรีตเนี่ย มันจะมีโอกาสเป็นโพรงได้อะถูกไหมครับเวลาเวลาเราเทไปหรือเวลาเราผสมอะไรไงเนี่ยโอกาสที่น้ำมันจะลงไปแล้วก็แทรกซึมตัวเข้าไปอ่ะ มันจะมีสูงมากเลยและเราไม่รู้ว่าไอ้พวกรางน้ำพวกนี้มันจะมีจุดหรือเป็นรอยรั่วอะไรอีกได้บ้างตรงนี้และที่สำคัญพวกรอยต่ออีกรอยต่อตามขอบตรงนี้ นะครับที่มาชนกับตัวหลังคาตัวบนใช่ไหมหลังคาตัวด้านบนและขอบหลังคาตัวล่างตรงนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้น้ำ รั่ว ลงไปด้านล่างได้เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่แล้ววิธีการแก้ปัญหาเรื่องแบบนี้ก็คือแก้ที่ตัวที่ตัวตะเข้รางให้เรียบร้อยไปเลยนะครับถ้าเป็นด้านนี้นะหรือถ้าเป็นด้านนี้ใช้ตัววัสดุหลังคาตัวนี้ใช้วัสดุตัวหลังคาตัวนี้ตัวด้านล่างตัวนี้นะครับสอดเข้ามาให้อยู่ด้านใต้ของตัวหลังคาตัวบนนั่นเองนะครับตรงนี้ ถ้าเดี๋ยววาดวาดดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นหลังคาตัวบนนะครับหลังคาตัวบนสีเขียวนะ หลังคาตัวล่างสีขาวก็คือหลังคาตัวล่างเนี่ยควรจะสอดเข้ามาด้านล่างแบบนี้นะครับ ไม่ควรทำใน ระดับเดียวกันตรงนี้มันจะมีโอกาสรั่วได้เพราะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าหลังคามันไม่ได้เหลื่อมกันอะ จะมีโอกาสรั่ว สูงมากเลยนะครับเราพยายามให้น้ำที่ไหลจากหลังคาตรงนี้แล้วตกมาแล้วไหลผ่านแบบนี้ จะดีที่สุดนะครับเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะครับแล้วก็แก้ปัญหาในระยะยาวนั่นเองมันจะไม่ไม่ส่งผลสะท้อนกลับมาในภายหลังนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูอันนี้กันดีกว่ามาดูรูปนี้กันนะครับเห็นไหมอันนี้ เป็นกรณีที่ช่างคนใหม่นะครับ เปลี่ยนช่างแล้วดูแล้วช่างช่างคนเก่าน่าจะไปต่อไม่ได้แล้วอ่าอันนี้เป็นช่างคนใหม่ที่เขามาเก็บงานนะเห็นไหม ทุกคนลองดูรูปนี้นะคนละคนละเรื่องกันไหมครับ นี่ ตัวครอบหลังคาเบอร์หนึ่งนะเห็นไหม แล้วมาดูอันนี้ ใช่ไหมน่าจะใช่อันเดียวนะครับเห็นไหม เห็นไหมอันนี้ ครอบหลังคา รูปที่หนึ่งเหมือนกันคนละเรื่องไหมพอช่างช่างคนใหม่เขามาติดตั้งใหม่อ่ะ เห็นไหมกลายเป็นงานเนี้ยบคนละอย่างกันเลยนะเพราะเขา เข้าใจไงว่าวิธีการแก้ที่ถูกต้องถูกวิธีเนี่ย มันเป็นยังไงใช่ไหมครับ อันนี้เป็นภาพไหม เห็นไหม อ่านี่นะครับ เห็นไหมเป็นไงบ้างครับอ่าดูอีกรอบเนาะ อ่าเดี๋ยวดูอันนี้ต่อครับ เห็นไหม อันนี้เป็นการ อ่าเป็นขั้นตอน หลังนะครับที่ช่างคนใหม่เขาเข้ามาแก้แล้ว จะเก็บงานให้ดูเรียบร้อยขึ้นนั่นเองนะครับเห็นไหม เนี่ยถ้าถ้าเราเจอช่างที่เขาเขารู้หรือเขามีประสบการณ์พอสมควรอ่ะเขาจะรู้วิธีแก้ที่ถูกต้องเลยแก้ครั้งเดียวก็จะจบเลยและจะไม่สร้างปัญหา อีกเลยนะครับเนี่ยพอพอเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำทีไรเนี่ยพอมันแก้ไม่จบเนี่ยคือทั้งทั้งตัว เอ่อตัวเจ้าของบ้านเองใช่ไหมเจ้าของบ้านคนใหม่หรือตัวนักลงทุนเองเนี่ยเริ่มจะใจเสียแล้วใช่ไหมครับทีเนี้ยนะครับถ้าเราได้เรียนรู้วิธีกระบวนการที่ เอ่อการแก้ไขงานที่ถูกต้องนะครับได้มาตรฐาน เราสามารถบอกช่างได้แนะนำช่างได้แล้วเราเองเราก็จะรู้ถูกไหมว่าช่างที่เราทำงานอยู่ด้วยเนี่ย เขามีประสบการณ์มีทักษะมากขนาดไหนนั่นเองครับที่สำคัญเลยนะเราเองอ่ะก็ต้องรู้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไป ไปฟังช่างอย่างเดียวนะครับเพราะช่างอ่ะ ประสบการณ์แต่ละคนความชำนาญแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้ก็ช่วยกันดูช่วยกันตรวจสอบได้